สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่การเจาะลึกประเด็นกีฬากันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะคุยกันเรื่องที่น่าตื่นเต้นมากๆค่ะ ฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก
ครับ สวัสดีครับ
ครั้งนี้มันพิเศษกว่าเดิมเยอะเลยนะคะ ไม่ใช่แค่เพิ่มทีมเป็น สี่สิบแปด ทีม แต่ว่าอ่ามีเจ้าภาพร่วมตั้ง สาม ประเทศ สหรัฐอเมริกา แคนาดา เม็กซิโก
ใช่ครับ เป็นครั้งแรกเลยที่มีเจ้าภาพร่วมเยอะขนาดนี้ แล้วก็รูปแบบ สี่สิบแปด ทีมเนี่ย เปลี่ยนโฉมการแข่งขันไปเลย
แล้วที่สำคัญมาก ๆสำหรับโซนเอเชียเราเลยก็คือโควต้าค่ะ เพิ่มขึ้นเป็น แปดจุดห้า ทีม
อืม อันนี้เป็นเรื่องใหญ่จริง ๆ ครับ มันไม่ใช่แค่ตัวเลขนะ ผมว่ามันสะท้อนว่าเอ่อฟุตบอลเอเชียได้รับการยอมรับมากขึ้น
ค่ะ เป็นโอกาสที่ดีมาก
ครับ เป็นโอกาสให้ทีมจากเอเชียได้ไปแสดงฝีมือในเวทีระดับโลกมากขึ้นจริง
ๆ วันนี้เราก็เลยจะมาดูกันค่ะว่า แปด ทีมจากเอเชียที่การันตีตั๋วไปบอลโลก สองพันยี่สิบหก เรียบร้อยแล้วเนี่ย มีทีมไหนกันบ้าง
ๆ ครับผม จากผลการคัดเลือกที่ผ่านมาเข้มข้นมาก
ไล่เรียงกันเลยนะคะ ก็จะมีญี่ปุ่น อิหร่าน อุซเบกิสถาน เกาหลีใต้ จอร์แดน ออสเตรเลีย กาตาร์ แล้วก็ซาอุดิอาระเบียค่ะ สองชาติที่สร้างประวัติศาสตร์เข้ารอบสุดท้ายได้เป็นครั้งแรก นั่นก็คืออุซเบกิสถานกับจอร์แดนค่ะ
ใช่ครับ อันนี้น่าสนใจมาก เป็นเรื่องน่ายินดีกับทั้งสองประเทศเลยนะครับ ถ้าจะให้มองภาพรวม แปด ทีมนี้ อาจจะลองแบ่งกลุ่มดูได้นะครับ
ค่ะ แบ่งยังไงดีคะ
ก็อาจจะมีกลุ่มแรก พวกเอ่อขาประจำหรือทีมแกร่งที่เราคุ้นเคยกันดี อย่างญี่ปุ่นนี่ก็ครั้งที่ แปด ติดต่อกันแล้ว
โห แปด ครั้งติดมาตรฐานสูงจริง
ครับ อิหร่านก็เป็นครั้งที่ เจ็ด สไตล์เขาก็แข็งแกร่งดุดันอยู่แล้ว ส่วนเกาหลีใต้นี่เอ่อต้องยกให้เลย ครั้งที่ สิบสอง ครับ
ๆ ครั้งที่ สิบสอง สุดยอดมากค่ะ สถิติน่าทึ่งจริง
ครับ แสดงถึงความสม่ำเสมอในระดับทวีปได้ดีเยี่ยมเลย แต่ก็แน่นอนว่ามีความท้าทายรออยู่ในรอบสุดท้าย
ๆ แล้วทีมอื่นในกลุ่มขาประจำล่ะคะ
ครับ ก็จะมีออสเตรเลียครั้งที่ เจ็ด เหมือนกัน ก็ปรับตัวเข้ากับฟุตบอลเอเชียได้ดี จุดเด่นก็เรื่องความแข็งแกร่ง
ค่ะ
แล้วก็ซาอุดิอาระเบียเนี่ยก็ครั้งที่ เจ็ด เท่ากัน ผลงานทีมชาติเขามักจะดีตามลีกในประเทศที่แข็งแกร่งขึ้นเรื่อย
อ๋อ แล้วก็มีกาตาร์ด้วยใช่ไหมคะ เจ้าภาพครั้งที่แล้ว
ๆ ใช่ครับ กาตาร์กลับมาในฐานะทีมที่ผ่านรอบคัดเลือกเองเป็นครั้งที่ สอง อันนี้ก็น่าสนใจว่าจะต่อยอดจากประสบการณ์ตอนเป็นเจ้าภาพได้มากน้อยแค่ไหน
แล้วสองทีมหน้าใหม่ที่สร้างประวัติศาสตร์ล่ะคะ อุซเบกิสถานกับจอร์แดนเป็นยังไงบ้างคะ
สำหรับอุซเบกิสถานเนี่ยการเข้ารอบครั้งแรกมันเหมือนเป็นรางวัลของความพยายามเลยครับ คือเขาพัฒนาฟุตบอลเยาวชนมาต่อเนื่อง แล้วก็เอ่อเฉียดไปเฉียดมาหลายครั้งมาก
ในที่สุดก็ทำได้นะคะ
ๆ ครับ ส่วนจอร์แดนนี่ก็ถือว่าเซอร์ไพรส์เหมือนกัน แต่ก็ไม่แปลกใจมากถ้าดูจากฟอร์มในเอเชียนคัพล่าสุดที่ทำได้ดีเยี่ยม
การมีทีมหน้าใหม่แบบนี้เข้ามาทำให้บอลโลกน่าดูขึ้นเยอะเลยนะคะ มีสีสัน มีเรื่องราวใหม่
ใช่เลยครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับว่าโควต้าเอเชียยังไม่หมดแค่นี้
ๆอ๋อใช่ ยังเหลืออีก ศูนย์จุดห้า ที่นั่ง
ครับผม ยังเหลืออีกครึ่งที่นั่งที่จะต้องไปตัดสินกันด้วยการเพลย์ออฟแบบเหย้าเยือน ระหว่างสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์หรือ ยู เอ อี กับอิรัก
อ๋อ ยู เอ อี กับอิรัก สองทีมนี้ก็แข็งแกร่งทั้งคู่เลยนะคะ
ใช่ครับ ต่างก็มีดีกรี มีแรงจูงใจสูง ผู้ชนะคู่นี้เนี่ยถึงจะได้สิทธิ์ไปเล่นเพลย์ออฟระหว่างทวีปอีกที
ไปเล่นที่ไหนคะ
ที่เม็กซิโกครับ ประมาณเดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นู่นเลย ก็ถือเป็นเดิมพันสุดท้ายที่สำคัญมากจริง
เท่ากับว่าแฟนบอลเอเชียก็ยังมีให้ลุ้นให้เชียร์กันต่ออีกหนึ่งทีมในเส้นทางเพลย์ออฟที่น่าจะเข้มข้นมาก
ๆ ถูกต้องครับ อีกจุดหนึ่งที่พลาดไม่ได้เลย
ๆ สรุปภาพรวมกันอีกทีนะคะ ฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก เนี่ย เอเชียเรามีโควต้า แปดจุดห้า ทีม ตอนนี้ แปด ทีมที่ได้ไปแน่นอนแล้วก็คือ ญี่ปุ่น อิหร่าน อุซเบกิสถาน เกาหลีใต้ จอร์แดน ออสเตรเลีย กาตาร์ แล้วก็ซาอุดีอาระเบีย
ครับ
โดยมี สอง ชาติที่สร้างประวัติศาสตร์เข้ารอบครั้งแรกคืออุซเบกิสถานกับจอร์แดน แล้วก็ยังเหลือให้ลุ้นอีกครึ่งที่นั่งจากผู้ชนะระหว่าง ยู เอ อี หรืออิรักที่จะไปเพลย์ออฟระหว่างทวีปต่อ
ครับผม
เชียร์ในเวทีโลกอย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะ
ใช่ครับ คำถามสำคัญที่น่าคิดต่อก็คือว่าเอ่อการที่เอเชียเรามีตัวแทนเพิ่มขึ้น อาจจะเป็น แปด หรือ เก้า ทีมในบอลโลก สองพันยี่สิบหก เนี่ย มันจะส่งผลกระทบต่อภาพรวมการแข่งขันในสนามจริงยังไงบ้าง
ค่ะ จะได้เห็นทีมเอเชียทำผลงานได้น่าประทับใจมากขึ้นไหม หรือว่าจะมีทีมที่สร้างเซอร์ไพรส์พลิกล็อกได้มากขึ้นหรือเปล่า
นั่นน่ะสิครับ หรือว่ารูปแบบการเล่นที่อาจจะหลากหลายขึ้นจากทีมเอเชียเนี่ย มันจะไปสร้างความแตกต่างอะไรให้กับทัวร์นาเมนต์ครั้งประวัติศาสตร์นี้ได้มากน้อยแค่ไหน อันนี้คือสิ่งที่น่าจับตามองอย่างใกล้ชิดเลยครับ ในอีก สอง ปีข้างหน้า